สบายดีเห็นบอเซียวเหาะมังเพ็ดให้เก็บมงเพ็ดให้เห็นมาเน่ยน่าแสบบอกพี่น้องเอ๋ยีดจะมากเด่นเด่นอันนี้ข้องเซียวหมาอันนี้น,นี่ข้องเซียวมาบานผ้าลาดอันนี้ข้องเซียวแวนบนันผ้าลาดเขาโทรบ,บอกให้ไปกินปีใหม่แล้วเขาเหาะเครื่องให้กินน่นบอกพี่น้องเอ๋ยเซียวกาใจดีดี ให้โซกให้ลาบเดอ้อเซียวเด้อฝาไม้ปีไหม้แล้วบ้านนี้นะให้โซกให้ลาบจับยังให้เป็นเงินเป็นทองอันนี้มันมะเกียงมะคุกมันเอาให้เนี่มะคุกมะเกียงแฟนบอลนะแซบบอพี่ทองเอ้ยเด็กนะเขาอ,อข้าวปุ่นให้ล้านพร้อมนะมล้านจะกินนะ ขอบใจเลยเด้อเซวเด้อดึขอบคุณเตะ